วิถีชีวิตเนี่ยมันหมายถึงการเป็นสังคมการอยู่ร่วมกัน เพราะคำว่าวิถีเนี่ยมันไม่ใช่คนคนเดียว มันหมายถึงสิ่งหลาย ๆ อย่างมารวมกันในแนวเดียวกัน มันคือวิถี ฉะนั้นเวลาคนที่มาปลูกพืชผักเพื่อกินเนี่ย มันจะเป็นวิถีของคนกลุ่มหนึ่งที่ปลูกเพื่อกิน และคนแต่ละคนที่ปลูกเพื่อกิน เขาก็จะพัฒนาไปตามสิ่งแวดล้อมที่เขามีอยู่ บางคนอาจจะดินเค็ม บางคนอาจจะดินเหนียว บางคนอาจจะดินทราย ฉะนั้นสภาพสิ่งแวดล้อมต่างกัน เทคนิคการปลูกจะต่างกัน รสชาติของพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะต่างกัน เพราะทุกอย่างก็จะปรับตัวเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อม ทีนี้มันจะเกิดความหลากหลาย ในการพัฒนาทั้งองค์ความรู้ทั้งพัฒนาตัวเองของพืชหรือสัตว์หรือคน ความหลากหลายตรงนี้แหละ ที่จะทำให้เกิดความยั่งยืน ความหลากหลายตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดการคำว่าพัฒนาที่จะทำให้อยู่ได้นานขึ้น ฉะนั้นการทำคนเดียวเนี่ย ถ้ามันเหลวล้มเหลวก็คือจบไปเลย แต่ถ้าทำเป็นร้อยคน คนห้าสิบคนล้มเหลว แต่อีกห้าสิบคนยังอยู่ นั่นคือทางรอด ฉะนั้นการทำเป็นวิถีมันจึงเป็นกระบวนการที่จะเกื้อหนุนต่อกันและกัน และก็ช่วยเหลือกัน คนที่แข็งแรงก็จะช่วยเหลือคนที่เพลี่ยงพล้ำ คนที่เพลี่ยงพล้ำก็จะแข็งแรงขึ้นมา คนที่แข็งแรงก็ไม่ได้หมายความว่าจะแข็งแรงตลอดไป วันหนึ่งเขาต้องเพลี่ยงพล้ำด้วย มันก็จะเกิดการพึ่งพาและไหลไปด้วยกัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้อยู่ได้นานอย่างยั่งยืน
You remember when we came here three days ago, four days ago? Everybody here was like this. No, nobody speak, nobody say anything, everybody looking each other. Today, we don't wait for Todd to speak, for them to speak. Everybody was grouping, grouping, grouping before breakfast. So that's a beautiful thing. Thank you for having me here. Thank you for all of you. Hoping to see you very soon with a lot of seeds to plant. Okay? Thank you.
อ่าพี่ทิวเพิ่นมาพามาค่ะแรกๆก็เอ้ยว่างดีบ่ว่างดีเอ้ยว่างดีบ่ว่างดีอ่าสิไปก็ห่วงห่วงสวนบักพริก เดี๋ยวนี้ก็เลยเอ้ยตัดสินใจอ่ะมันตายกับปลูกไม้บักพริกอ่าตอนนี้ฮะก็เลยเออมาหาหมู่หาพวกแต่ว่ามาแล้วก็รู้สึกดี ได้เจอหมู่หลายจังหวัด ขอบคุณโครงการค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเป็นเพราะลูกสาวเนี่ยค่ะ คือน้องจุ้ยเองเนี่ยเขามีความคาดหวังสูงว่าเขาอยากมาร่วมงานกับเอ่อทางอาจารย์แล้วก็ทางทีมงานมาเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้เข้าค่ายนะคะ
อืม
แต่ว่าเหมือนพี่ๆให้โอกาสเรามาเหมือนว่าเป็นจิตอาสาช่วยงาน
อืม
แล้วก็อันนี้ยิ่งได้มากกว่าเป็นสองเท่าเลย
อืม
นะคะ ได้มาช่วยงานด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
อืม
ก็อันดับแรกคืออาจารย์โจมนะมันมันเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยได้ยินว่ามันคืองานสุดท้ายที่แกอยากทำ
อืม อืมอืม
เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
ผมว่าได้ชีวิตนะฮะไม่ถึงว่า กลุ่มเพื่อนที่มีเขาเรียกว่ามีความคิดเดียวกันนะหล่อเลี้ยงตัวผมไปด้วยนะ
เติมไฟ เพราะบางคนผ่านมาช่วงหนึ่งแล้วชีวิตมันหมดไฟ บางคนก็ตัน มันก็อยากได้ความรู้ที่ขาดหาย เหมือนพี่เนี่ย บางคนเข้าใจว่าพี่ปลูกผักเก่ง พี่ต้องเก่งทุกอย่าง จริง ๆ พี่ขาดเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ พี่ต้องเคลียร์งานหนักมากเพื่อที่จะได้มาคอร์สนี้ แล้วก็ดีใจสุดๆที่ได้เข้ามาค่ะ
กิจกรรมที่เอ่อทางอาจารย์และทีมงานออกแบบเนี่ยเอ่อเพื่อสร้างสิ่งที่มันมันลึกซึ้งมากกว่าแค่เมล็ดพันธุ์นะคะ
อืม
มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายในที่มันจะเติบโตแล้วก็สืบทอดไปให้ลูกหลานของเรา
จากที่เป็นโรคซึมเศร้าคิดจะฆ่าตัวตายแล้วบาดนี้มาหาหมู่เหมือนเจอพลังบวกได้หลายแล้วชีวิตเฮาตายไปก็บ่มีประโยชน์ สู่เอาชีวิตที่เหลืออยู่สร้างสร้างคุณประโยชน์ให้แผ่นดินดีกว่า โอ้จะติดตามพันธุ์โบราณค่ะ ให้มีให้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานย่านคนต่างชาติมาขโมย หรือว่าเฮาไปปรับเปลี่ยนหรือว่าต่อยอดแบบใดให้ลูกให้หลานเฮากินอีกไปอีกในร้อยปีแล้วเฮาล้มหายตายจากแล้วเฮาก็อยากให้ลูกให้หลานเฮามีเบิ่งไว้โอ้ยไม่ไงอันนี้อ้วนๆแล้วยังหวงแหนไว้ให้ลูกหลานจังซี่ประมาณนี้ค่ะ